ใครที่อบรมออนไลน์ผ่านนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ ได้รับลูกไก่นะครับ อายุ1 เดือนนะครับทางศูนย์ภูพานนะครับผมก็จะนะครับ แพ็คส่งให้นะครับแต่ค่าขนส่ง ทางผู้อบรมออนไลน์จะต้องเป็นออกค่าขนส่งเองนะครับคือทางศูนย์ มีหน้าที่จะส่งให้อย่างเดียวนะครับหรือถ้าสะดวกนะครับก็สามารถมารับเองได้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับตอนนี้ก็ เตรียมนะครับ เตรียมติด โลโก้อย่างนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของคนที่ได้รับไก่นะครับก็จะเป็นขึ้นว่าไก่ดำภูพานนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็จะส่งอยู่ทั้งหมดอยู่7กล่องนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ แยกสีนะครับแต่ยังแยกเพศไม่ได้นะครับอายุ1 เดือนนะครับคือได้คนละ6ตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกไก่นะครับอายุ1 เดือนกันครับว่า6ตัวตัว โตขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมต่อไปก็เป็นขั้นตอนการแพ็คไก่นะครับก็ ใส่กล่องนะครับกล่องละ6ตัวนะครับมาดูลูกไก่นะครับอายุนะครับนี่ครับ อายุ1 เดือนนะครับตัวนี้น่าจะเดือนกว่านะครับก็ ตัวนี้ระบุมานะครับบอกว่าให้เขียนเป็นภูพาน2นะครับ6ตัวนะครับก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นภูพาน1กับภูพาน2นะครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับภูพาน1นะครับผม ก็มีอยู่2ไซส์นะครับ อันนี้เป็นภูพาน1ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ภูพาน2นะครับเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นภูพาน2นะถ้าอย่างนี้ในภูพาน1 P 6ตัวนะครับก็สีดำอย่างเดียวครับคือทางผู้อบรมออนไลน์บอกว่าถ้าเลือกได้นะขอให้เลือกเป็นสีดำหมดนะครับก็เลยเราก็จะเลือกสีดำหมดนะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครส่งหลักฐานก่อนนะครับใครส่งหลักฐานก่อนแล้วก็มีสิทธิ์เลือกได้ก่อนนะครับถ้าส่งหลักฐานที่หลังแล้วไก่หมดก็จะไม่ได้เลือกตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็ มีอยู่หลายๆจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็น สระบุรีก็มีนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็เพชรบูรณ์เหมือนกันครับเพชรบูรณ์2กล่องครับวันนี้กทมก็มีนะครับ โอเคครับ เราก็ทำการแพ็คไก่เสร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะโทรนัดนะครับ โทรนัดหมายความว่าเบอร์โทรนี้นะครับก็จะโทรไปตามนี้ว่ายังมีคนรับอยู่หรือไม่นะครับผม เราก็จะทำการจัดส่งไก่ให้เรียบร้อยนะครับภายในวันนี้นะครับส่งวันนี้นะครับถึงวันพรุ่งนี้นะครับตัวนี้เป็นอบรมออนไลน์นะครับประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับแต่ ลูกไก่จะส่งให้วันนี้ก็คือวันที่ 20 นะครับคือนัดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมถ้ายังไงก็ ปลายทางนะครับ เปิดโทรศัพท์รอรับไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ